สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันเสาร์พี่น้อง วันเสาร์ทั้งวันเลย วันเสาร์วันที่สามสิบเอ็ด สิงหาคม พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่ง ไทยญี่ปุ่น kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด อ่ะ งาน ขยาย ทรงบ่อ ให้ได้ทรงนะครับนะ แล้วก็เอาไปถมที่นะครับ ดินก็ถือว่าเป็นดินดานไหมน้อง ดินดาน มาดูท้องฟ้าก็ครึ้มครับ ช่วงนี้ฝนตกพายุเข้า ทั่วประเทศก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ดยังมีงานอยู่ครับ มีงานเรื่อยๆ ตั้งแต่เดือนธันวา จนถึงสิงหาแล้วเนี่ย แปดเก้าเดือนพี่น้อง นี่ก็แกะป้ายแดงมาเปรี้ยเลย ชั้นสองนี่น่าจะแข็งอยู่ครับ ตักใส่ร็อกกี้ครับ โอ้น่าจะร็อก ไปละสบายๆครับ ทางแค่ สามสิบองศา อาจจะไม่ถึง โอ้วิวสวยบรรยากาศดีครับ ดูข้างบนนะ <laughs> ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครับน่าจะมีฝนตกแน่นอน รถวิ่งกันสี่ห้าคันอยู่ โน่นครับ ขึ้นบ่อไปโน่น kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด บั้นท้ายจะใหญ่ครับ ใหญ่กว่ารุ่นแปดนะ สิบสี่ตันกับสองร้อยกิโลกรัมน้ำหนักชั่งเมื่อเช้า ซี เจ เจ เค เจ็ด วี Nabjesco แอล ซี ก็ช่วงล่างจะยาวพี่น้อง ใบแท็กเจ็ดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองกาดข้างละตัว นี่สดๆน่าจะเอ้สี่พันนิดๆหรือเปล่าครับชั่วโมงการบิน คุณกีก็ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรสี่มิลพี่น้อง นี่เป็นอีซูซุครับนะวางอีซูซุ โอ้ ดูท้องฟ้าดิ เดี๋ยวรอสักครู่ครับดำมาก็จะลุยงานต่อ ดูแลโดยอาริยะนะครับจัดให้ ดำ เจ โอ ห้า ดี มาแล้วครับ เจ โอ ห้า ดี พี่น้องตั้งรับ อึ๊บ อ่ะ คนขับก็นิ่มๆแล้วครับ ไม่มีปัญหา ค่าตักก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยพี่น้องหนึ่งร้อยหมายถึงว่าตักใส่ดำนี่หนึ่งร้อยบาทนะครับ คนขับก็น่าจะวันละหกร้อยบาท วันละหกร้อยถึงเจ็ดร้อยครับนะ ส่วนรถดำก็จะได้ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบถึง ถึงร้อยเจ็ดสิบนะครับแล้วแต่ระยะทาง คนขับวันละหกร้อย เดือนหนึ่งก็หมื่นแปดครับ นะ ก็โซนบุรีรัมย์หรือภาคอีสานก็จะจ้างอยู่หกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยครับนะเต็มที่ ส่วนรถดำก็ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดต่อเที่ยว หรือว่าร้อยแปดสิบสิบเที่ยวก็พันแปดครับ ค่าเชื้อเพลิงก็ รถดำนะจะเหลือเที่ยวละร้อยอยู่ครับ ส่วนรถขุดนะครับ kobelco ร้อยสี่สิบ แอล ซี ก็จะ ประหยัดเชื้อเพลิง อ่ะ ไปแล้วครับ ดำ โอ้ลืมบอกพลังม้าเนาะ <laughs> อันนั้นร้อยดำนี่ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดห้า ร้อยเจ็ดห้าสี่สูบนะสี่สูบเทอร์โบ อ่ะเก่าครับ ส่วนร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ดนี่แปดสิบเก้าพลังม้าครับวัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที นี่ครับแหม งัดรองัดรอ ดินนี่ดินไม่ค่อยสวยครับแต่ว่าเอาไปถมสระเก่าก็จะจะดีครับ วันหนึ่งถ้าตักร้อยเที่ยวก็ได้หนึ่งหมื่น นะครับถ้าตักห้าสิบเที่ยวก็ได้ ห้าพัน เชื้อเพลิงก็อยู่ประมาณละสองพันได้ครับ คืออาจจะไม่ถึงสไตล์นี้ หลอดไฟ หลอดไฟก็ ห้าดวงหกดวงข้างหลังมีเขาใส่นะ เขาเขาใส่หลอดไฟเองน้องนี่ครับข้างหลัง คือดีนะ เดี๋ยวดูเอาครับเนี่ย ตรงนี้นะ ปกติไม่มีครับ นี่ใส่หลอดไฟเอา แต่งเอาเองครับ แล้วก็ชุดเลดข้างบน ปัญหาคือต้องจอดรอครับนะจอดรอดำอยู่ เอาวิ่งไกลพี่น้องวิ่งไกล ไปกลับน่าจะ เอสิบกิโลได้นะเป็นสิบโลครับ อันรถดำน่าจะประมาณสองร้อย ก็วอร์มเครื่องรออย่างนี้แหละครับ รุ่นสิบเอ็ดใช้ อิซูซุครับเขามันเร็วพูดง่ายๆส่วนรุ่นแปดใช้มิตซูครับมิตซูบิชิ ส่วน สองร้อย เอ็กซ์ เอ็ม นั้นใช้ฮีโน่ครับนะ แล้วก็มาร์คเทนใช้ฮีโน่ ก็ แต่ก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นทั้งนั้นนะพี่น้อง Made in Japan เลย พักอีกสักครู่ครับ เดี๋ยวรอรอรถดำมาก็จะ คุยกันต่อครับ อ่ะ ก็ตัก ตักสองนาที หยุดไปห้านาทีครับ ว่ารถจะมา ก็ถือว่าเป็นรถคุณภาพอีกค่ายหนึ่งครับที่ได้รับความนิยม โดยเฉพาะโซนภาคอีสานครับ kobelco หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด ถือว่าตัวท็อปเลยครับนะ รถขุดขนาดสิบสี่ตันก็ ขึ้นสิบล้อได้สบายพี่น้อง แล้วก็งานถามว่างานเยอะไหม ผมว่า อาจจะเยอะกว่าสองร้อยนะ <laughs> นะครับ ในระบบ บ้านๆแต่ว่าถ้าเป็นระบบบริษัทอจกก็จะเป็นรถใหญ่เลยพี่น้องอ้าว ไปแล้ว โอ้ฝนจะมาเลยพี่น้องเอ้ย นู่นครับ เดี๋ยวผมตรงนี้ขึ้นบอก่อน ช่วงนี้ก็วันละ เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็วันละสามพันได้อยู่ครับนะ ช่วงหน้าฝน สามพันสี่สี่พัน รถขุดก็จะลงทุนเยอะพี่น้องซื้อรถแล้วก็ต้องมีรถเทรลเลอร์ด้วยนะครับ อันเวลาท่านจะทำก็ คิดจะทำก็ต้อง อ่าคิดให้ดีครับนะ คิดให้ดี เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงครับแต่ถ้าใจมันรัก โอ้โห ก็จัดไปครับนะใจมันรัก ใส่ไปเลย บ่ต้องยาน โอ้ มาแล้วครับถอยมาต้องถอยอะมีทางขึ้น มีทางเดียวครับนะ <laughs> ก็จะ เอรถดำวิ่งห้าหกคันนั่น วันนี้น่าจะ ถ้าฝนไม่ตกก็เป็นร้อยเที่ยวเลยพี่น้อง หรือว่าเจ็ดแปดสิบเที่ยว แต่ถ้าฝนตกก็ ตัวใครตัวมันครับ นอนในรถเลย คันนี้ก็เอ๊ะผมเฉลี่ยแล้วน่าจะ เดือนหนึ่งก็จะได้ครับได้ได้เป็นแสนนะโดยเฉลี่ย หน้าแรงก็จะงานเยอะ แต่ก็ส่งงวดนะพี่น้อง ค่าตัวนี่สามล้านนิดๆอัตราการส่งก็ล้านละสองหมื่น สี่สิบแปดเดือนนะครับถ้ารถหนึ่งล้านก็ ส่งสองหมื่นถ้ารถราคาสองล้านก็ส่งสี่หมื่น ถ้ารถราคาสามล้านก็ส่งหกหมื่น ถ้ารถราคา อ่ะ สามล้านสี่ล้านก็ส่งแปดหมื่นนะครับ <laughs> สี่สิบแปดเดือน ส่งเป็นเช็คนะน้องเช็ค นั้นเช็คก็จะ มีการเซ็นนะครับนะ เซ็นว่าเรานั้นยินยอม เรื่องการส่งคือเช็คเขาจะทางบริษัทจะเอาไปก่อน เราก็เปิดกระแสรายวันนะครับเงินก็เข้าไปแล้วก็หักเองครับหักทุกวันที่หนึ่งหรือทุกๆเดือนนะครับ แต่ถ้าเงินไม่มีในบัญชีก็กระแสรายวันก็จะเป็นเช็คติ้ง ก็ว่ากันไปนะครับ ก็มีเยอะแยะไปครับ เราก็ถ้าเราไม่มีก็โทรไปแจ้งก่อนก็ได้ครับนะ ว่าเรื่องงวดบางทีมันเกิดฝนตกนะครับ พายุเข้าทำงานไม่ได้โดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยโอ้ มีผลกระทบเยอะนะครับ รถขุดนั้นไม่ชอบน้ำครับ ชอบแล้ง อ่ะ แต่ถ้าสนใจร้อยสี่ครับหรือว่า สองร้อย เอส เอ็ม หรือว่า Mark สิบ ก็จัดไปครับ ค่าย kobelco ดูแลโดยอาริยะครับ หรือว่าเข้ามาดู YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์นะครับ Excavator and Truck มีให้ดูหลากหลายครับ อ่ะ รถดำไปแล้วพี่น้อง ขึ้นไปแล้ว ทางขึ้นไป เดี๋ยวไปรีวิวอีกมุมหนึ่ง ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ